ตัวเขาเองอีกแล้วผมผม
พอโดนหน้าเธอ
ผมพูดไม่มีผิดเลย
ผมชอบอ่ะ แบบอะไรมันจะธรรมชาติขนาดนั้น
เออ
ธรรมชาติที่มันนอกบทอ่ะ ก็เองป้อนไม่เข้าก็
แบบ
ผมถ้าสังเกตได้ดีก็
บอลไม่เข้าแล้ว
ก็คือหลุดขำแล้วแบบว่า
แล้วยังฝืนเล่นต่อย
หมูมึงใหญ่ไปว่ะพี่
เฮ้ยแต่ซีนเนี้ยมันเป็นเอาจริงปะถ้าเล่าเล่าให้แบบทุกคนฟังคือซีนเนี้ยเป็นซีนที่แบบเล่นสดเลยนะ
ฝืนเล่นต่อนะแบบเฮ้ยเอาไง
ไม่มีแบบเตรียมกันเลยนะ อยู่ๆวอก็คือตักเลยนะชิ้นนี้ แล้วทีเนี้ยคือจริงๆอ่ะเขาไม่ได้จะเอาแบบเอาซีนนี้มาตัดนะแต่แบบด้วยความที่แบบว่าพี่ว่ามันจะมัน real อ่ะเออ
มันดูดูเป็นธรรมชาติเออมันดูเป็นธรรมชาติ
เขา
อยาก
เขาก็เลยเล่น
ก็เลยแบบตัดต่อเอาซีนนี้ออกมา
อยากจะมีอยากจะมี moment ไงอยากจะมี moment แต่
อยากจะมี feel moment หวานๆป้อนข้าวต้มกันปึ๊ก
แต่ ไม่ได้ moment อะไรเลย
คือป้อนไหลมาถึงเนี่ย แสบอะสุดอื้อหือ
อยากจะป้อนอยากจะมีแบบโรแมนติกไง
ขำมากแบบเนี้ย เออ
แต่ไม่ได้
อะแล้วยินยินชอบซีนไหน
ไม่ได้
ยินชอบซีนไหน อี พี สอง
จริงๆผมผมไม่ได้เข้าข้างผมชอบซีนตัวเองไงจริงๆอันนี้สาระเลย
ร้องไห้